วันนี้มารับงาน ถมดินมาซะดิน ที่มันเป็นบ่อเก่านะครับผม น้ำมันขังเป็นแอ่ง เป็นบวกนะครับ ก็จะมาซะ ให้มันดูสูงขึ้นน้ำจะได้ไม่ขังเนาะ ก็ลอกเอาดินจาก ข้างบน นาดอน ครับ ก็เอามา กระจัดกระจายอยู่แถวนี้นะครับตรงไหนมันเป็นบวกเป็นหลุมเป็นบ่อ นะครับ เราก็จะซะ นะครับงานนี้ก็ประมาณสองไร่ นะครับ จะกี่กองนะวันนี้จะกี่กองไม่รู้ แต่ว่า เอาดินข้างบนมาก็ดินสวยนะครับแต่ก่อนแถวนี้มันจะเป็นบ่อไง บ่อเก่า เขาก็เลยถมถมถมแล้วก็ถมอยู่นี่แหละนะครับ ถมขุดถมถมขุดขุดแล้วก็ถมอยู่นี่นะครับผมก็ วิถีชีวิตของคนอีสาน ทำไปเรื่อยนะครับยังมีแบบแปลนยังไม่ดีพอ นะครับ ก็จะถมจากแถวนู้นก็ต่ำแล้วนะแถวนู้นก็ต่ำนะครับตรงไหนต่ำตรงไหนอันเนี้ย เราก็จะถมเข้าไป เนาะ ก็จะซะซะดิน รถวิ่งได้ก็โอเคแล้ว แต่ก่อนเป็นโคกหนองนานะครับ ทำโคกหนองนาสามไร่ก็ถมไป ไร่หนึ่ง ถมไปสองไร่
ตรงนี้ก็ต่ำเลยนี่ นี่แถวนี้ผู้ สาใหญ่นี่สาใหญ่นี่ก็ว่า
ถมไปแล้วก็อันนี้ ทำนานะครับ วิถีชีวิต ชาวบ้านเรา ประมาณกี่กอง
แล้วเขาจะ ว่าพวกนี้ ดูเบิ่งบ่เป็นแล้วมันก็เป็นต้องบอกเขาแล้ว
กูก็ไม่รู้เจ้าของนามันต้องรู้ดีว่าตรงไหนมันเป็นบวกเป็นแดง
นี่ที่บงนี่ที่บงบงสานี่
อืม
เห็นเราว่าน้ำมันขังอยู่บนนี้สองมันเห็นเราว่า น้ำมันมันเป็นบวกอยู่บนนี้เด้บงสาเก่านี่
อืม น้ำมันจะเป็นบวกอยู่แถวสระเก่านะครับผม
เดี๋ยวนี่ นี่ที่เขาดันใส่มัน
อืม
ดันใส่มันก็ยังต่ำแดนมันแต่บน แดนมันก็มันดันหัวดัน ของมันหัวทีนี่มัน มาไถมันก็แนมยากเลยเนาะ
อืม ไถเวลาไถแล้วมันก็ดูไม่ออก
ลงไปซื้อน้ำแข็ง
โอเคครับผมทำงานก่อนนะครับ